สวัสดีตอนเช้าที่อังกฤษจ้าทุกๆท่าน วันนี้ส้มจะมารีวิว สวนหน้าบ้านนะจ๊ะ อยากจะโชว์ต้นไม้ต้นนี้จ้ะพุ่มนี้ เขา เขามีอยู่แล้วตอนซื้อบ้านจ้ะ ก็หลายปีอยู่ ยี่สิบกว่าปีจ้ะ ดอกสีเหลืองๆ เขาเรียกดอก wallflowers จ้ะ พี่สาวสามีให้มา สีม่วงก็ดอก bluebell กำลังจะออกจ้ะ มีต้นกระเทียมด้วยละจ้ะ <coughs> อันนี้ต้นกระเทียมจ้ะ ไม่รู้หัวจะไปถึงไหน เขาทนหนาวได้อยู่จ้ะ อันนี้ต้นคุณนายตื่นสายเขายังไม่ออกดอกจ้ะ ถ้าออกดอกแล้วสวยมาก อันนี้หอมแดงไทย ทนหนาวได้สุดยอดเลยจ้ะ หิมะตกเขายังอยู่ได้อย่างสบาย อันนี้ดอกดัฟโฟดิลน้อย แต่เขาโรยไปแล้ว ดอกระฆังน้อยสีม่วง อันนี้ดอกทิวลิปกำลังจะบานจ้ะ ต้องมีแดด อันนี้ผักจับฉ่าย ปลูกไว้กินกับก๋วยเตี๋ยวจ้ะ ดอกนี้ก็สวยจ้ะ ส้ม ส้มจำชื่อเขาไม่ได้ เขาชอบเกิดตามกำแพง สวย พอเปิดประตูออกมา กลิ่นหอมมากเลยจ้ะ ไม่รู้กลิ่นหอมอะไรบ้าง อันนี้รั้วสองสี สีทองกับสีเขียว สวยมากเลยจ้ะ สีทองกับสีเขียว อันนี้ต้นกุหลาบ ซื้อมาปลูกสิบกว่าปีแล้วละจ้ะ สีแดง ซื้อมาด้วยกันสามต้นด้วยกัน แต่ตายไปสอง เหลือต้นหนึ่งจ้ะ อันนี้ดอกพริมโรสจ้า สวยมาก ดอกระฆังน้อยก็เยอะจ้ะ ช่วงนี้ เขาไม่ค่อยเกิดเท่าไหร่จ้ะ เพราะว่า แดดไม่ค่อยมีเชื้อราเยอะ ก็เลยมีดอกไม้เห็นแค่นี้แหละจ้ะ นี่ดอกดัฟโฟดิล พ่อสามีให้พันธุ์มาจ้ะ ชนิดนี้กลิ่นหอมมากๆเลยจ้ะ ชนิดนี้ไม่ค่อยหอมเท่าไหร่จ้ะ มันก็สวย บลูเบล อันนั้นต้นผักชี ทนหนาวได้จ้ะ จากปีที่แล้ว อันนี้ ต้นหอมซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็หั่นหั่นแล้วก็มาเสียบจ้ะ ทำแบบพี่จอนทำ ก็ได้ผลมากเลยจ้ะ ได้ผลสุดยอด อันนี้ เขาเรียกต้นเท้าตุ๊กแกจ้ะ ติดเสื้อผ้าดีจังเลย ติดมือก็ติดจ้ะ เรามาดู ต้นไม้อวบน้ำกันบ้างจ้ะ สวยมาก ต้นนี้ ส้มเรียกต้นใยแมลงมุมจ้ะ เดี๋ยวเขาก็จะมีดอก อันนี้เพื่อนให้มาจ้ะ ต้นไม้อวบน้ำเขาชอบเกิดตามแยกของรอยหินหรือ กำแพง แบบนี้ละจ้ะ แบบก้อนอิฐ มีรูเล็กๆ ส้มก็ ปลูกเข้าไปจ้ะ เขาชอบแบบนั้น เขาทนหนาวได้ยอดเยี่ยมเลยจ้ะ ทนหนาวได้สุดยอด ถ้าเราจะปลูกอีกเราก็เอา หน่อของเขาจะไปเสียบเขาก็ขึ้น ขึ้นง่ายมากเลยจ้ะ ขึ้นง่ายมาก อันนี้ก็ดอกใยแมลงมุม มีสะระแหน่ด้วยจ้ะ เขาเกิดไม่ทันส้มกิน ชอบกินเขา ใส่ลาบ แล้วก็กินกับขนมจีน อันนี้ก็ต้นฝิ่นจ้ะ ต้นฝิ่น ต้นฝิ่นสีม่วง อันนี้ก็ต้นไม้อวบน้ำ อันนี้ก็อวบน้ำจ้ะ เขาเกิดใน ในกาน้ำที่ไม่ใช้แล้ว เขาก็สวยดีจ้ะ ดูดูแล้ว อันนี้ก็ต้นฝิ่นจ้ะ ต้นฝิ่น ต้นฝิ่น นี่ก็ต้นฝิ่นจ้ะ อันนี้ก็ต้นใยแมลงมุม ในรองเท้ามาจากประประเทศฮอลแลนด์จ้ะ เอามาปลูกเข้าไว้ แบบนี้เป็นคู่สวยดีจ้ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่รับชมนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า